แล้วก็ถนนหนทางได้รับความเสียหาย
อ่า
ซึ่งบางส่วนเนี่ยงบท้องถิ่นมันมีน้อยไงมันไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
ล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติงบกลางจากส่วนกลางเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศในพื้นที่
ครับ
69 จังหวัดที่มีการนำเสนอโครงการมากว่า 2,000 โครงการ
อืม
ในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนหนทางและพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำทั่วประเทศ
อืม
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับก็เตรียมแผนไว้ทั้งในปีนี้แก้ไขปัญหาเร่งด่วนและปีต่อๆไปในเรื่องของแหล่งน้ำนี่อย่างที่เห็นในภาพนี่เห็นไหม
อืม ครับ
คือน้ำมาเนี่ยอะไรก็ต้านไม่อยู่
ใช่
ถนนพังแบบเนี้ยก็ชาวบ้านเดือดร้อน
แล้ว
ก็ต้องของบเร่งด่วน
เราอย่าลืมไปว่าที่มันผ่านมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการตัดทอนงบไป
ใช่
ใช่ไหมฮะเขาก็ช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณของประเทศนี่แหละครับส่วนหนึ่งพอมันไม่พอเนี่ยรัฐก็ต้องไปเติมให้แต่ทีนี้ก็ต้องดูในส่วนที่จำเป็นจริงๆ
ครับ ใช่ ครับก็
อืม
มีคำสั่งด้วยว่าให้ดำเนินการ เรื่องการใช้งบประมาณเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างให้เรียบร้อยภายในเดือนกันยายนนี้
โอ้โห
ก็เป็นไปตามรอบงบประมาณแล้วก็ช่วยเร่งด่วนช่วยพี่น้องประชาชนเร่งด่วน
โหแสดงว่าที่โชคดีของพี่น้องประชาชนนะก็คือคุณก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์นะฮะจากงบพวกนี้ได้ภายในเดือนกันยาเลย
ครับ
เออ
ก็69จังหวัดทั่วประเทศ
ใช่ใช่อ่ะ
นะครับ